สวัสดีครับ KTBST Smart Invest กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอในมุมมองของตลาดหุ้น สาม วันที่เหลือของสัปดาห์นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยดัชนีนั้นพุ่งทะยานขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากที่มีการอ่อนตัวลงในในช่วงในช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าคนนั้นมีความกังวลในเรื่องของตัวโควิด สิบเก้า ที่ติดเชื้อที่สมุทรสาครนะครับ แล้วก็พอนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้ออกมาตรการอะไรออกมา รวมถึงกรณีของอังกฤษกับ อี ยู เซ็นหรือว่าลงนามข้อตกลงการค้า ข้อตกลงการค้ากันได้เนี่ย หรือข้อตกลงในเรื่อง Brexit กันได้เนี่ย ก็ทำให้ดัชนีเนี่ยดีดกลับขึ้นมาเลยนะครับ กลับขึ้นมาอยู่ในระดับที่ก่อนที่จะปรับตัวลงในช่วงของสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับ สาม วันที่เหลือนี้เรามองยังไง เรามองกรอบดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดภาพรวมๆจริงๆยังดีนะครับ เพราะว่าปัจจัยต่างๆที่เป็นปัจจัยลบตัวใหญ่ของตลาดในเรื่องของ ภาพใหญ่ของโควิด สิบเก้า ของทั่วโลกนั้นเนี่ย มันดูเหมือนดูเหมือนจะจะถูกกลบหรือดูดูเหมือนจะถูกลดทอนความลบด้วยเรื่องของความสำเร็จในเรื่องวัคซีนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอ่าความสำเร็จในเรื่องของข้อตกลง ตรงทางด้านตัว Brexit ระหว่างตัวอังกฤษกับ อี ยู นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวแนวโน้มเศรษฐกิจซึ่งเรามองว่าเศรษฐกิจโลกนั้นเนี่ยน่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นตามลำดับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในสัปดาห์นี้หรือว่า สาม วันที่เหลือนี้เนี่ยตัวแปรสำคัญ สอง ตัวที่จะมีผลกับดัชนีก็คือว่าข้อที่หนึ่ง เรื่องของการติดเชื้อในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีการเพิ่มขึ้นในเรื่อยๆในในลำดับที่เรียกว่า สูงทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีการเพิ่มขึ้นในระดับที่รัฐบาลเกินควบคุมแล้วอาจจะเป็นไปได้ที่รัฐบาลอาจจะต้องมีการประกาศล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่ง จากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าจะไม่ล็อกดาวน์เนี่ยแล้วจะมีการล็อกดาวน์เนี่ยตัวนี้ก็จะมีผลกับตลาดหุ้นด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศก่อน ที่จะถึงช่วงวันหยุดยาวนี้หรือว่าหลังก็ตามนี้นะครับ ข้อที่สองก็เรื่องในเรื่องของตัวผลกับเรื่องของราคาหุ้นของตัวเดลต้านะครับที่มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้ารวมๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เดลต้าปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ตัวช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีผลกับเซ็ตไปถึง เจ็ดสิบสาม จุด หรือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับก็เทียบเคียงกับตัวเบเมื่อปี สองพันสิบห้า เนี่ยก็สูงถึงประมาณสัก สี่สิบสาม จุด หรือประมาณสักนั่นแต่นั่นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเดลต้ามีผลกับเซ็ตถึงประมาณ สามสิบหก จุดนะครับนั่นหมายความว่า ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยราคาหุ้นเดลต้ามีการปรับตัวลงด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับก็จะมีผลกับดัชนีไปด้วยนะครับนั้นตรงนี้คือประเด็นที่ต้องจับตาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวันที่จะมีการดีลของตัว ที เฟก หรือว่า future ของณวันที่ ยี่สิบเก้า นี้หรือการทำ rebalancing เนื่องจากว่าของตัวกองทุนเนื่องจากว่าตัวเดลต้าจะมีการนำเข้าคำนวณเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยในในต้นปีหน้าเป็นต้นไปซึ่งจะต้องมีการทำ rebalancing เนี่ยในวันที่ สามสิบ คือราคาปิดนะครับวันนี้คือจะมีผลกับในเรื่องของตัวดัชนีด้วยนะครับทั้ง ในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันค่อนข้างมากในเรื่องของการที่ราคาหุ้นเดลต้าขึ้นมาค่อนข้างมากสำหรับในอีเวนต์สำคัญของสัปดาห์นี้มีแค่สองตัวนะครับคือดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของไทยนะครับแล้วก็รายงานตัวเลขเศรษฐกิจโดยแบงก์ชาตินะครับอันนี้จะเป็นรายงานเศรษฐกิจโดยในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับในเชิงของกลยุทธ์นะครับเรามองว่าดัชนีได้กลับขึ้นมาสู่ระดับก่อนลงแล้วคือ หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าถ้าดูจากการการพุ่งขึ้นของดัชนีนะครับถึงแม้ว่าจะมีผลส่วนหนึ่งมาจากเดลต้าก็ตามเรามองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นหนึ่งที่สู่ระดับใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเชื่อมั่นของทุนที่มีต่อตลาดมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการสะสมตัวใหญ่มากขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับอย่างก็ตามเราก็ยังคงมองว่านักลงทุนเองอาจจะต้องใช้ อาจจะต้องติดตามตลาดตลอดช่วงสามวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่ผมกล่าวไปคือการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือทิศทางราคาเดลต้าซึ่งจะมีผลกับตัวดัชนีด้วยนะครับสำหรับพอร์ตหุ้นสัปดาห์นี้นะครับเรามีการนำหุ้นเข้ามาในพอร์ตเพิ่มขึ้นสามตัวนะครับก็คือตัว เอ็ม ที ซี นะครับแล้วก็ตัว เอส ซี จี พี นะครับแล้วก็ตัว ไอ วี แอล นะครับขณะเดียวกันเรานำ Advance แล้วก็ตัว Leo ออกจากพอร์ตนะครับซึ่งจะทำให้พอร์ตของสัปดาห์นี้นอกจากจะมีสามตัวที่เราเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วจะมีตัวเดิมคือ อาร์ บี เอฟ ฮาน่า เจ มาร์ท ที เอ็ม บี แล้วก็ตัว เอส ที จี ที นะครับด้านขวามือก็จะเป็นหุ้นแนะนำนะครับซึ่งเป็นการนำมาจากระบบสแกนนะครับซึ่งเราไม่ได้อยู่ใน list ที่เราแนะนำใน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 เชิงของ paper นะครับก็เอามาใช้ประกอบในการพิจารณาหรือเอาไว้ประกอบในการตัดสินใจลงทุนด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับข่าวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีประเด็นในเรื่องของตัว เอส ที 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 นะครับหรือว่าถุงมือยางนั่นเองนะครับซึ่งมีการปรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลนะครับจากเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่ งวดที่จะจ่ายครั้งต่อไปก็คืองวดสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ตั้งแต่งวดแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ความสามารถในการจ่ายเงินปันผลของตัว เอส ที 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 เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็จะมีผลต่อราคาหุ้นของ เอส ที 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 ในวันนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นการอนุมัติจากผู้ถือหุ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะมีผลในเชิงปฏิบัติได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว ราคาทองคำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่หรือว่าเป็นตัวแปรที่เรียกว่า นักลงทุนก็สนใจเช่นกันนะครับ ทองคำล่าสุดเมื่อวันศุกร์ปิดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับ เรามองว่าสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญต่อออนซ์นะครับ สำหรับในเรื่องของตัวราคาทองคำนั้นเนี่ยผลที่มีตัวแปรที่มีผลต่อราคาทองคำนอกเหนือจากความกังวลเรื่อง Brexit ความกังวลเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้ามากขึ้นก็จะมีผลบวกต่อราคาทองคำนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวแนวโน้มค่าเงินดอลลาร์ ซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยดอลลาร์มีโอกาส หรือว่ามีแนวโน้มที่จะมีการดีดตัวสูงขึ้นนะครับ แม้ว่าตลาดจะผ่านในเรื่องของ Brexit มาแล้วก็ตาม แต่ว่าคนอาจจะยังมีความกังวลในเรื่องของตัวโควิด สิบเก้า อยู่ ก็เลยทำให้ตัว ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแทนที่จะอ่อนตัวลงไปเรื่อยกลับกลายเป็นว่าดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยกลับขึ้นมายืนเหนือระดับ เก้าสิบ จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของเงินบาทก็จะมีผลต่อ ตัวทองคำที่เป็นบาทด้วยเช่นกันนะครับ คือเก่าๆคือถ้าเกิดบาทแข็งนั้นเนี่ย ทองคำที่เป็น convert มาเป็นรูปบาทนั้นเนี่ยก็จะลดลงนะครับ นี่คือภาพรวมของตัวทองคำนะครับ แล้วก็ จะเป็นภาพรวมของตัวกลยุทธ์ตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับ KTBST Smart Invest ในปีหน้านะครับ ขอบคุณครับ